เขื่อนรัชประภา สวรรค์ที่ซ่อนตัวกลางธรรมชาติ เขื่อนรัชประภามีชื่อเรียกดั้งเดิมว่าเขื่อนเชี่ยวหลานเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งที่สองของภาคใต้ ตั้งอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเขื่อนหินถมแกนดินเหนียวสูง เก้าสิบสี่ เมตร ความยาวสันเขื่อน เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เมตร และมีเขื่อนปิดกั้นช่องเขาขาดอีก ห้า แห่งมีความจุ ห้าพันหกร้อยสามสิบแปดจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่อ่างเก็บน้ำ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางกิโลเมตร สร้างขึ้นเพื่อปิดกั้นลำน้ำคลองแสง ที่บ้านเชี่ยวหลาน ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาศก เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วเสร็จเมื่อวันพุธที่วันที่ สามสิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชทานนามให้ใหม่ว่า เขื่อนรัชประภา มีความหมายว่า แสงสว่างแห่งราชอาณาจักร เขาศกหรือเขื่อนรัชประภา เขื่อนเชี่ยวหลาน ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาศก พื้นที่ทั้งหมด สี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง ไร่ ความงามของภูเขาหินปูนสูงสลับซับซ้อน แนวผาที่สูงชันท่ามกลางสายน้ำของเขื่อนเชียวหลาน ล่องเรือเที่ยวชมบรรยากาศสายน้ำของทะเลสาบที่สวยใส จนได้รับสมญานามว่า กุ้ยหลินเมืองไทย ภาพภูเขารายล้อมเขื่อนนอนแพพายเรือคายักพร้อมลุยกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งภาพสายหมอกคลอเคลียไหลเขากระทบกับแสงแดดลอย เหนือน้ำในยามเช้าเป็นทัศนียภาพที่สวยงามดึงดูดใจและสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวให้เดินทางมาที่นี่อย่างไม่ขาดสาย เขื่อนเชี่ยวหลานสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ซึ่งในแต่ละฤดูก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันไป ถ้ำปะการังเป็นถ้ำที่อยู่ทางด้านในเขาศก มีลักษณะแบบเดียวกันกับถ้ำน้ำลอดหรือถ้ำทะลุ เป็นถ้ำที่มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี ภายในถ้ำมืดสนิทมีหินงอกหินย้อย สาเหตุที่เรียกว่าถ้ำปะการัง เพราะว่าภายในถ้ำจะมีหินงอกหินย้อยแตกหน่อเล็กๆ คล้ายกับปะการังในทะเลดูงดงามแปลกตาราวกับอยู่ในท้องทะเล ซึ่งเกิดจากการตกตะกอนของน้ำหินปูน ที่เข้มข้นผสมกับความพิเศษของอากาศ จึงทำให้เกิดหินย้อยที่มีความเหมือนกับปะการัง ซึ่งจากคำบอกเล่าของชาวบ้านก็ได้ความว่าถ้ำแห่งนี้เคยอยู่ใต้ท้องทะเลมาก่อน หินงอกหินย้อยต่างๆภายในถ้ำจึงกลายเป็นเหมือนกับปะการัง และยังได้พบฟอสซิลสัตว์ทะเลเซลล์เดียวอายุประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ล้านปี ในหินปูนคาดว่าเคยเป็นทะเลดึกดำบรรพ์ของโลก สภาพภายในถ้ำสมบูรณ์และสะอาดมากไม่ค่อยมีกลิ่นมูลค้างคาวหรือกลิ่นอับเหมือนกับถ้ำทั่วๆไป